ชิบหายแล้วไงโอ้ชิบหายอันตีว่าวโอ้ชิบหายเอนโซกูโดนแล้วไง โอ้โห
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีแดนเนี่ย
ใครเข้าไปวะล่ะชิบหายไปช่วยตามเพื่อน ตาม ตาม สวยสวย
ไปกลางก็แล้วกันขอไอ้ผู้เยี่ยนี่มันส้นตีนมันตามมาก็พอ
เดี๋ยวจะเอาอะไรเล่นโรลิออนอีกแล้วเหรอไม่เบื่อเหรอวะ
เอ้ยมันไม่มีตัวละครอื่นเล่นเว้ยกูไม่ใช่ไม่เบื่อ
อ๋อ
กูไม่มีตัวละครอื่นเล่น
คิกซี่วีล่าก็เล่นไปดิ
Jinna เล่น Jinna ดีกว่า
สวย
ขอร้อนมานั่นแหละ
เฮ้ยฝั่งมันมีคู่รักกันวะ
เราก็ อะไรนะคู่รักเดททอยเยอร์เว้ยเราเป็นนักทำลายคู่รัก
โรเบิร์ตเยทอยเยอร์
แต่โดนอิลูเมียกดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็น่าจะโดนกดอ่ะ
อยู่แล้ว เห็นอย่างนั้นซีซีโคตรหนา
ไอสัตว์ซีซีโหดสุดแล้วเนี่ยในเมดเนี่ย
ได้ระวังนะเว้ยผู้ไม้ นั่นไงมาละ
เอ อยานมันเอาเงินกู
ดึงดิดึงบัตดิ สวยเอนโซสวย สวยแดน
สบายสบาย
เราได้ป่ามันคุ้มแล้วเว้ย
ตอนแรกว่าจะไม่เอาไอ้พวกนี้นะแต่ว่าแบบ
เฮ้ยอะไรมาเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเหอะ ป่า
ตัวแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยบัตเตอร์ไฟ
เฮ้ยเอาไอ้ไฮยาเตะมันดิ
อ่ะ อุตส่าห์จะไม่ลาจะให้ผมหมดลาไม่เป็นไร
เราเป็น
เป็นโจ๊กเกอร์
สังคมนักการโอ้ จุดโทษไปแล้วอู้ยมันวิวสี่แล้วเนี่ย
มันอยู่ใส่เร็วจังวะ
เฮ้ยชิบหายแล้วไอ้แย่แล้วไง
เฮ้ยมันทำอะไรมันทำอะไรกูบัตเตอร์อ้าวกูโอ้มันคิดว่า
สวย
Jinna บางขนาดนั้นเลยเหรอวะมันคิดอะไรของมันเนี่ยวะ มันใช้สมองส่วนไหนคิดว่า Jinna บางวะ
โอ้ฉันคือวิญญาณ ดึงอ่ะ
ยังมาได้ตายเลยนั่นนะถ้าตัวหนึ่งอ่ะถ้า
โอ้ชิบหายระบัดมา
ไป
โอ้ไอ้น้องไอ้น้องซีซี
บอก บอกเลยบอกเลยบอกเลย
สวย อือไป
อ่ะทำอะไรทำอะไรน้องเอาเฮียเตะโจ๊กเกอร์ดิกูถึกจัดอ่ะ
เอนโซไหลละ
เนี่ยเห็นปะพอเป็นตัวไม่มีต้ามันจะแบบมันจะเออว่าแบบเอ้ยเอ๊ะ
ดึงมาเอนโซ ไป
ตายตายแน่ๆอย่างก็ได้
สวย เอสซีสี่ตัวแล้วเว้ย
แน่นอนเลยเดนจินหน้ามันก็ต้องเงี้ยแหละ
ไม่ต้องควรตีมังกรวะ ใครป่าวะ ไม่ตีมังกรวะเพื่อนถอยดีกว่าเอนโซ แล้วมาตีมังกรดีกว่า
ไม่ได้ไปช่วยป่าแล้วกัน
โอ้มังกรไปแล้ว
ต้นดราก้อน
โอ้ชิดชิดชิดเยอะเยอะ10
บอลแล้ว
ล้านตัวแดนอยู่ข้างบน10 ล้านตัว
บัตเตอร์ไฟฟาร์มไม่เป็นนะทีมันอ่ะ
อู้อุ้ยอุ้ยชิ
ไม่มีอันเตียปะมด
โอ้บัตเตอร์ไฟมันไอ้เหี้ย มันไม่กลัวป้อมเลยหรือไงวะ ป่ามันเกือบตายเด้เอาไม่ได้สวยเอนโซไหลละ เดินบัสอยู่ล่างเว้ย ล่างตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งโอ้น้อยใจเลยว่ะ มาตายคนเดียว
เว้ยนะพวกนี้มันไม่รู้เว้ยว่า Jinna มันใช้ skill อะไรด้วยซ้ำว่ามันถึงแค่ไหนอ่ะ
น่าจะไม่ได้แบบไม่เจอ Jinna นานเอ้ยนี่ตัวอะไรวะตัวใหม่เปล่าวันนี้
ใช่มันไม่เจอจินน่านานไง
วันนี้เปล่าแบบตัวใหม่หรือเปล่า skill มันอะไรวะช่างเถอะองค์กากๆมันไม่มีใครเล่นมันนะ
มันก็เลยเข้ามาล้วงแดนไม่หยุดแล้วก็มันก็แบบอ้าวไอ้เหี้ยยิ่งลุมยิ่งกูยิ่งได้เปรียบดิมึงยิ่งลุมกูยิ่งได้เปรียบตัวละครกูอะ ดูเรื่องมันๆอ่ะ เดี๋ยวพวกคนโง่พวกเด็กกระโปงโซโลโกโสอ่ะไม่รู้จักตัวลินน่ากันอ่ะ มันไม่ควรออกขวานฟาร์มเต็มด้วยซ้ำบัตเตอร์ไฟอ่ะ
ต้นเกมออกมาแล้วเหรอ
ใช่มันออกมาแล้วนะเห็นปะแล้วทีนี้มันก็ไม่มี damage ด้วย แดงก็เลยฆ่าคนพวกนี้ใช้ฮิวไง ติด damage ไม่พอพวกเนี้ย
เฮ้ยชิบหายแล้วไงโอ้ชิบหายอันติว่าวโอ้ชิบหายเอนโซกูโดแล้วไง โอ้โห
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีแดน
ใครเข้าไปวะล่ะชิบหายไปช่วยตามเพื่อน ตาม สวย <laughs> ไม่นะ หยานยอมแทง
กูได้ buff ฟ้าด้วยกูได้ buff ฟ้าด้วยหวานเจี๊ยบอ่ะไม่มีใครหยุดกูแล้ว
ชิบหายบัสมาบัสมาบัสมา
ไอ้บอยไม่มี ulti กูไม่มี ulti ตัวกระจอกแย่
อือใส่หมดใส่หมด
โอ้จะตี
ตาย
เออเอาป้อมอีกดิ
เอ ได้คิวแค่หนึ่งเองถูกเว้ย
มึงได้คิวหนึ่งกูไป8 คิวละ
สังคม
เออมันถูกอยู่แล้วเออมัน
สวย
damage กู
บอลเลนโยนจัด โอ้
มีเฟอร์เรนด้วยทีมมัน
ใช่เหรอวะ
ทีมเราไม่มีเฟอร์เรนด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
มันเบนไม่ใช่เหรอ บอลเลนโบนเบนไม่ใช่เหรอ
มันหลอนที่อะไรวะ บวกเลยบวกเลยไม่ต้องกลัว
ห้าวเกิน
กูจัดอะตอนเนี้ยไม่มีใครไหวอะประมาณถ้าลุมแบบเต็มมา5 ตัวก็ไม่ไหว
โอ้ชิบหายละ skill ว้าวไงชิบหายยานเข้าแล้วอายาน
แต่ขอให้มันมาแบบทีเดียว
ไหวอยู่ เฮ้ยดึงเลยได้เหรอ เฮ้ย แบ็ค แพนด้าแพนด้ากลางแพนด้ากลาง
เอาลง เลยน่ะ เดี๋ยวมัน ulti ใส่กูแน่ ulti มาเลย เก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อน ปล่อยป้อมไปเลย
โอ้ชิตโอ้ stun stun โอ้
อะไรอะไรมึงเข้ามาตอนเลือดกูโลเหรอปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนเอากลางเอากลางเอากลาง
สวยสวยสวย เฮ้ยกูรอดได้ไงเนี่ย เราจะตายแล้วแดน
เออไม่เป็นไร
แพนด้าแพนด้าแม่ง triple kill นะเว้ยมันโดดมามันเนี่ย
มันมีฟิกไหมวะ
<laughs> กูว่าแล้วไง นี่ไงมันไล่แล้วน่ะ
อ่าโง่โง่โง่อ้าว
ช็อตดาว
อ้าวอาตา
เอาละมาเอาเอสซีเฉย
ย
ป่าโดนป่าโดน
ไอ้
ไม
ป่าเอาป่ามันเล่นเต็มเลยว่าโอ้โห
่ โอ้ชิตเยอะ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 
ไอ้กลางกลางดีกว่าผม
กลางอยู่ตัวเดียวอะอยู่คนเดียวอยู่ลำพังวาเว
ตีตอนไปตีตอนไปตอนไป เอาให้ตายเลยดีกว่าไป
อ่ะ fuck เดน
ฟักไม่ตายเอาแต่เอาไอ้โดนเฮียอะไรวะ
สวยสวย
อ๋อโดนลูกประคำ
เอานี่เอานี่ โอ้หูหู
ผมว่าแพนด้าไปซ้อนผมว่าแพนด้าไปซ้อน
แรงแรงไปแล้วไปแล้วอุ้ยไม่ได้ล้างไม่ได้ล้างอุ้ยอุ้ยอุ้ยยำยำช้างน้อยยำยำช้างน้อยไอ้เหี้ยมันเอากู
ไม่มี skill ไม่มี skill ไม่มี skill
เอาเลยเอนโซเลย
บอกอยู่ไม่มี skill เนี่ยทำไงดีเนี่ย
ตี
กู11 แล้วเนี่ยกูต้องได้ฆ่าตัวตายแล้วผมมด
โอ้เสีย 11 11เกินอ้าว
อ่ะทำไรทำไรน้อง
เฮ้ยมันไม่เข้าเลยเหรอวะ
น้องทำอะไร
กูว่าไม่ใช่ละ
ดูดิไม่มีใครไหวขอ buff แดง buff ฟ้าเอา buff ฟ้ากูได้ buff ฟ้าแล้วไม่ต้องฆ่าตัวตายแล้วผมมด ได้ buff ฟ้าแล้วกูก๊อตแล้วกูราชาจุติอ่ะตีไปดิตีกูดูดเลือด
The fuck
กูดูดเลือด
อะดาร์กไหมเพื่อน โอ้ไม่ล็อกเลยไหม โอเค โหดเกิน กูไม่ล็อกแล้วแดนเข้าเลย
ได้
ถอยถอยถอยโอเค
ไม่มี ulti คือตัวกากผมจำไว้แค่นั้นแหละ
เดินใส่ได้หมดเลยใช่ไหมถ้ามันไม่มีเตีย
ไม่หมายถึงถ้ากูไม่มี ulti
อ๋อ โอ้สวยสวยบุกเลยบุกเลยเพื่อนบุกเลย ฮึบ
เอาดิมาดิ
สไลด์มายิงด้วย
ดึงได้ตายแล้วน่ะ จะได้
ไม่ได้ปะอุ้ยโอ้โห
โอ้
มันตีสวยมากเลย
ทำไรอ่ะบัตเตอร์ไฟทำไรอ่ะ
โอเคอย่าตีอันตีนะเว้ย
แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
โอเคมันอันตียิงด้วย เฮ้ยดูเมียดูเมียเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยห้าวห้าวห้าวไอ้เหี้ยมัน โยน
ไหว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 กูยังไม่ตาย
ถอยเถอะ
เออ5 วิ5 วิ4 3 2 1
เดินเลือดล่อเล่ขนาดนั้นละยังจะเอาอีกเหรอ
นี่ไฮยาเตะมันจะเอา damage สุดเลยนะ สวยๆเลยหวานเจี๊ยบเลยอย่างเงี้ยหวานเจี๊ยบเลย
โอ้โห กลับดีกว่าเพื่อน เออ
นี่กูเล่นเป็นสเมิร์ฟเลยว่ะโปรโมท
โอ้โห ชิบหายแล้วมันจะเอาบนเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวแดงเคลียร์ล่างให้
บน
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยโอ้ไอ้แพนด้าไม่เอาสุดว่ะ อีกโอ้โหอีก2 วิเอง แย่แล้วไง
รวมตัวก็ชนะแล้วเนี่ย
ได้กำลังไปครับพี่ เฮ้ยแพนด้าไม่เอาสุดว่ะ
มันเอาสุดมันก็ตายอ่ะ
โอ้ไม่ทัน
ผมว่าดอย
แต่เอนโซเราไม่ถอยอะดิ
ผมว่าจะช่วย ตีไปตีไปเรื่อยๆแหละ
แป๊ก
ตายเลยตายอยู่แล้วไม่ต้องตายแล้วไม่ต้องตาย
โอเคเรากลับละ กลับแล้วดีกว่า
ไปเอาป้อมเลย ตัวเองตัวเอง
เคลียร์ล่างหน่อยก็ดีนะ
หมายถึงบนหรือเปล่า
ล่างล่างล่างหมายถึงเคลียร์ล่างอะปะ
เอาได้ฟ้าด้วยกูได้ฟ้าฟรีเอาหวานเจี๊ยบอย่างเงี้ย
ชิบหายแล้วเลือดเราโลอ่ะเดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีแดนอยู่มีแดนอยู่
เราตีได้ออกไปนะ สู้ๆนะเพื่อนๆไอ้เหี้ยไอ้ชิบหายได้ดักตีเรา
เออ
สวยเดน ถอยเลยก็ได้ถอยเลยถอยเลย
กูได้ดาร์ก เฮ้ย อุ้ยแข็งไม่ทันไม่เพื่อนได้นะเพื่อนได้หมด
มึงอย่าอันตีนะไว้ลูเมีย ลูเมียมึงอย่าอันตีนะ
ไม่ไหวนะน่ะไอ เมื่อกี้ไม่มีอันตีไงเสียดายว่ะ
แย่แล้วไงคุ้มไหมเนี่ย
คุ้มคุ้มคุ้มได้ดาร์คคุ้มอยู่แล้วผม
ล้างเหรอล้างหรือล่าง ชิบหายละ ใครวิ่งไปวะนะ โอ้ย ช่วยป่าช่วยป่าช่วยป่า
เจออยู่เจออยู่
โอ้โหโอ้โห ปัดโดดทีเดียวกูหายเลย สวยสวยแดนสวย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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีแดนอยู่มีแดนอยู่
สวยจัด
โอ้โหจัดเลยโอ้โห
หมดตี้หมดตี้หมดตี้ <laughs> อร่อยเลย
ไม่มีใครสนใจกู โดนนะดิโดนอย่างเงี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราตามใจนักกีฬาหน่อยจีจีจี
จบจบจบ เอาว่ะแทงป้อมเลย เอ้ยสองป้อมเลย
Your team has destroyed a tower.
อะไรเนี่ย กีบิดลัก ซิกมา
ซิกมาจัดโอ้ตอนนี้แบบ โอ้ตอนนี้ฟินอ่ะฟินจัดจัดอ่ะ
โถ่เว้ยตอนนี้เราเอซิฟตั้ง25ตัวเลย
25ตัวเลยเหรอ
ดูดิไปดูดิ25ตัวแม่ง กลายเป็น support แล้วตอนเป็นตัวไม่31ตัวเนี่ย